ครับผม สวัสดีครับ อ่า จากที่มีการแจ้งมานะครับว่า ทะเบียนสินค้า นี้ มีมีการจับคู่รหัสบัญชีอยู่แล้ว แต่พอไปแจ้งหนี้ ดันไม่ขึ้น รหัสเจ้าหนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา คือไอ เดี๋ยวผมจะมาลองทำดูนะครับ อ่า ครับผม ครับผม อ่า เช่นนะครับ เห็นว่า นะก็โชว์ครับ อ่า โอเค อ่า ชัดๆนะครับ รหัสสินค้านะครับเป็น ไอ เอ็น เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ชื่อ Infusion ขนาดเซตเด็ก โอเค ผมก็จะจด อ่า ครับ มีหมวดบัญชีรหัสขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ อาจจะมีการ แจ้งหนี้กับทางบัญชีก่อนที่จะมีหมวด มันเลยไม่มีครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ครับผม ครับผม I N ไอ เอ็น เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อสินค้า Infusion ขนาดเซตเด็กนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าที่โปรแกรมเลยนะครับ อ่ะจะเลือกโรงพยาบาล วัสดุการแพทย์ทั่วไปเนาะใช่ไหม โอเค หมวดวัสดุการแพทย์ทั่วไป ตอนแรกผมเข้าไปดูก่อนว่ามีการจับคู่รหัสสินค้ายัง ครับผมที่เมนูตั้งค่าสินค้าวัสดุแล้วก็ทะเบียนสินค้า ปึ๊บอ่าโอเค รหัส ไอ เอ็น เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ Infusion Select โอเค ขอดูหน่อยปึ๊บ อ่ามีมีการจับคู่รหัสบัญชีเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะลองทำท่าตรวจรับเข้ามาสักหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ไปแจ้งหนี้ใหม่ ลองดู ครับระบบตรวจรับ ตรวจรับของ การตรวจรับแบบซื้อจัดซื้อตรวจรับ จาก ใบสั่งซื้อ อ๋อ ลืมไป ถ้าจะตรวจรับจากใบสั่งซื้อ เราต้องไปทำใบขออนุมัติซื้อ พี อาร์ แล้วค่อยมาทำใบสั่งซื้อใหม่ โอเค เดี๋ยวผมทำท่าขออนุมัติซื้อใหม่นะครับ เพื่อการเสียเวลาครับ นะครับปุ๊บจำนวนใส่หนึ่งแล้วกัน เลือกปุ๊บ โอเคมาละขออนุมัติใช้เงินบำรุงโอเค พี อาร์ เสร็จแล้วต่อไปก็สั่งซื้อครับใบสั่งซื้อครับ Infusion Select สั่งซื้อโอเคเลขที่ใบสั่งซื้อ สองหกสี่ศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะจากบริษัท ดี เอส เค เอช จดไว้ดีกว่าจากบริษัทครับผมทีนี้ก็ทำการตรวจรับตรวจรับจากใบ พี โอ ปุ๊บก็ใส่เลขที่ใบสั่งซื้อลงไปครับมาละบริษัท ดี เอส เค เอช โอเคนี่ไงมาละทำการตรวจรับนะครับปุ๊บโอเคเลขที่ตรวจรับสมมติผมจะใส่เป็นเก้าเก้าข้างหลังนะครับเป็นยังไงล่ะ โอเค Infusion Set ตกลง ครับผม อ่าตรวจรับเสร็จแล้วนะครับ เลขที่ใบตรวจรับคือเลขนี้นะครับ โอเคนี่จะทำรายงานแจ้งหนี้ เข้ามาที่รายงาน รายงานเจ้าหนี้ครับผม อ่าโอเคผมกดเพิ่มไปครับ ผมจะทดสอบโดยใช้แฟ้มที่เก้าสิบเก้านะครับ หน้าที่เก้าสิบเก้าปีหกสี่ ผม โดย ค้นหาใบตรวจรับ จากวันนี้ที่ผมเพิ่งตรวจรับเข้าไปนะครับ แล้วก็ค้นหา อ่าขึ้นมาแล้วครับบริษัท ดี เอส ดี เค เอส เอช นะครับ ผมก็เลือกปุ๊บ อ่าเลือกมาแล้วนะครับ ก็ยืนยัน โอเคสิอ่าครั้งที่เก้าสิบเก้าครั้งที่เก้าสิบเก้าปีงบสองห้าหกสี่ พิมพ์ เห็นไหมครับ มีไหมครับประเภทเจ้าหนี้ขึ้นไหมครับ ใบไหนที่ไม่ขึ้นนะครับ ให้ยกเลิก ใบรายงานเจ้าหนี้นั้นแล้วก็ ไปแจ้งรายงานเจ้าหนี้ใหม่นะครับ แต่ถ้ายังไม่ขึ้นแสดงว่าทะเบียนสินค้านั้นยังไม่มีการจับคู่กับรหัสบัญชีครับผมขอยืนยันครับ ครับผม ครับผมให้ดูลิงก์นะครับนี่ จากลิงก์ โปรแกรมเราโดยตรงเลยครับนี่ เว็บไซต์โปรแกรมเราโดยตรงนะครับผมไม่ได้ เข้าจากที่อื่นนะครับ ครับ อ่ะ วิธีการนะครับ จะยกเลิก ใบรายงานเจ้าหนี้นะครับ นี่ใบที่เก้าสิบเก้านี่ครับที่ผมเพิ่งทดสอบเห็นไหมครับ กดที่รูปถังขยะเลยครับเพื่อลบทิ้งครับ เห็นไหมครับหายไปละ ครับแค่นี้แหละครับไม่มีอะไร อ่ะทีนี้เมื่อกี้ผมได้ทำการจัดซื้อ อะไร Infusion Set เด็กนะครับ มี พี อาร์ พี โอ แล้วก็ใบตรวจรับ ผมต้องไปยกเลิกให้หมดครับเพราะว่าผมทดสอบไปเฉยเมื่อกี้อ่ะ ครับ โอเค ก็ เริ่มแต่ใบตรวจรับเลย ครับผม Infusion Set เด็กอ่าโอเค ผมก็ยกเลิกเลยนะครับ ให้เหตุผลว่าเมื่อกี้ผมทดสอบนะครับ ทดสอบ รายงานเจ้าหนี้ โอเคยกเลิกเรียบร้อยนะครับ อ่าทีนี้ก็ไปใบสั่งซื้อ นานจัง โอเคครับใบสั่งซื้อเนาะ เอเมื่อกี้ เหมือนอ๋อ เหมือนผมจดไว้อยู่ ใบสั่งซื้อเลขนี้ อันที่จริงผมค้นหาจาก วันที่ใบสั่งซื้อได้อะคือวันนี้ ปึ๊บค้นหา มาแล้วครับนี่ไง บริษัท ดี เค เอส อ่า Infusion Select อ่าโอเค ยกเลิก ทดสอบรายงานเจ้าหนี้ ทีนี้ต้องไปใบ พี อาร์ หรือใบขออนุมัติซื้อนะครับ Infusion Select จำนวนหนึ่งโอเค รหัส Infusion ศูนย์สองใช่ไหม อ่าโอเคต้อง นะครับ นี่คือใบขออนุมัติซื้ออ่ะวิธีการยกเลิกก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ เหตุผล ทดสอบรายงานเจ้าหนี้ ครับผมก็เป็นข้อสรุปเลยนะครับ ผมเข้าจากข่าวจริงๆนะครับดูจากลิงก์ก็ได้ครับ ก็มีการ เช็คว่าเอสินค้าไอ้ info ไอ เอ็น เอฟ ศูนย์ศูนย์สองนี่ ชื่อสินค้า Infusion Set มันมีการจับคู่รหัสบัญชีแล้วหรือยังก็ไปเช็คดูแล้วก็มีการจับคู่จริงนะที่ผมก็ลองอ่าแจ้งรายงานเจ้าหนี้ใหม่นะครับ ก็สรุปว่ารหัส เจ้าหนี้ขึ้นนะครับ พอมันขึ้นปั๊บผมก็ต้องมายกเลิกใบตรวจรับใบสั่งซื้อแล้วก็ใบขออนุมัติซื้อ เพราะว่าผม ทดสอบเฉยๆครับเลยต้องทำการยกเลิก ก็ผลสรุปตามนี้นะครับขอบคุณครับ